สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับ ท้าวทศกัณฐ์รามสูรนะครับ หรือว่า ทศกัณฐ์รามสูรนะครับ วันนี้เช้าๆนะครับ วันนี้เช้าๆวันหยุดสนสบายสบาย อยู่หน้าร้านหมูปิ้งแม่ยายวัยสาววัย82 ปีนะครับ ขายหมูปิ้ง ตอนนี้เธอกำลังดัง นะครับ ในเพจ สายไหมนะครับ เช้าขายกับลูกสาวนะครับ ลูกสาวนะ ผมสีสันสวยงามทีเดียว
ไม่เมาอะ
หมูปิ้งไม้ละ5 บาทนะครับ ซอยพหลโยธิน52นะ เช้าจะเจอคนสวย2 คน นะ ขายไปด้วยกินไปด้วยโฆษณาหมูปิ้งหน่อย นะ
หมูปิ้งตี 3แยกโลตัส เกือบได้นะเจพร อร่อยจริงอะไรจริง เลือกวัตถุดิบหมูสดสด ล้างหลายน้ำเพื่อความสะอาดปลอดภัย
เน้นคุณภาพ
แก่ลูกค้าเน้นคุณภาพไม่ได้เน้นกำไรนะเพราะขายกำไรอยู่ไหนไม่รู้เน้นคุณภาพเน้นชื่อเสียง ไม้ละ5 บาทอิ่มข้าวเหนียวนุ่มๆ พบกันทุกวันตอนตี 3พร้อมทาน
เดี๋ยวเราไปทานได้
อร่อยมากที่นี่ที่เดียว โบราณจริงๆเพราะคนขาย81ขึ้น
แล้วจะฝากอะไรถึงนายกบ้าง
ขอให้นายกว่าให้ลดค่าไฟ
เอา
ค่าไฟค่าน้ำ
อะไรอีก
แล้วก็ให้ทำเงินดิจิตอล10,000 บาทเร็วๆเงินจะได้สะพัด
ปีหน้าโน่น 67 67 มกรา 67
นั่นแหละ ปีหน้าก็จะรอฝากถึงนายกด้วย
แม่ว่าไง
พูดไม่ไหวอ่ะ
จะฝากถึงอะไรนายก
นายก
คนใหม่
เอาหวยรางวัลที่หนึ่งมาเรียกท้ายรถงวดนี้นะ วันนี้ 5006 06
เพื่อปากท้อง
ให้ยกที่ดำเนินการให้ปากท้องของ
นะ
โน่นไปอยู่โน่น
ประชาชน
ช่องทศกัณฐ์รามสูรนี่ก็มีผู้ติดตาม1,000 กว่าคนแล้วนะไม่ใช่พูดเล่นๆนะแม่เนี่ยมันไปถึงนายกนะเนี่ย นะฝากถึงนายกนะครับ นะ
นายกด้วย
อยากจะให้ รีบแก้นะ ค่าไฟค
ค่าไฟค่าน้ำ
่าน้ำค่าของชีพ
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำ
ถูกลง
ให้ลดเร็วที่สุดนะครับเพื่อปากท้อง
โน่นนายก
ประชาชนคนรากหญ้านะครับผม
ตอนนี้นายกอ่ะไปเดินแถวอีสานโน่น
นะ
ยังไม่มาแถวสะพาน ใหม่เลยบอกมาแถว
นี่ก็หมูปิ้งไม้ละ5
ใหม่
บาทนะครับไม้ละ 5 บาท
ของเรานี่มันแบบ อยู่ชายเมืองอยู่ในเมือง
เช้า เช้าเจอกันได้นะครับ
อยู่ในเมือง
หมูปิ้งไม้ละ5 บาทแม่สมจิต
แก้ว
น้องเล็กนะครับ เช้าพหลโยธินซอย52ตรงข้ามกับโลตัสเอ็กซ์เพรสร้านดอกไม้นะครับ
ขายหวยนี่ขายหมูขายหมูฉันไม่ได้ขายกลางวันนะฉันขายกลางคืน ศึกษาด้วย
ว่าไง ว่าไงแม่
ขายทำไม เช้าหมดเลย
มาให้ทันนะครับ8 โมงเช้าก็หมดแล้ว ของดีขายดี เนื้อสด
บ้านแก้วความอร่อยก็คง
ของสด ไม่ใช่เศษเนื้อเนื้อล้วนๆนะครับไม้ละ 5 บาท
เนื้อหมูล้วนๆด้วยเอาฟันแสบตามากเลยปาก
นะ ทำเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนนะครับสูตรโบราณ
ข้าวช่องฟิต
นะครับ นะ ก็ ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ
ไปหยิบลอตเตอรี่อยู่นั้นนะ
ไม่ขอให้ตุ๋ยยังเอาหมูไปให้เนี้ย
ถ้าถูกใจก็ฝาก
ลอตเตอรี่อยู่ในนั้นนะแม่ ใส่ไว้ในกระเป๋า
กดแชร์กดถูกใจกดคอมเมนต์ในช่องทศกัณฐ์รามสูรด้วยนะครับ สวัสดีครับ